อธิบายเพิ่มเติมความรู้สำนวน สำนวนหรือสำนวนโวหารเป็นถ้อยคำหรือข้อความที่มีความหมาย ในเชิงเปรียบเทียบ ให้ข้อคิดเตือนใจ และใช้สืบต่อกันมาโดยช้านาน เช่น กินน้ำไม่เผื่อแล้ง หมายถึง ใช้จ่ายไม่ประหยัดโดยไม่คำนึงถึงวันข้างหน้า ซึ่งอาจจะขัดสน ขี่ช้างจับตั๊กแตน หมายถึง ลงทุนมากแต่ได้ผลน้อย น้ำขึ้นให้รีบตักหมายถึง มีโอกาสก็ควรรีบทำ สีซอให้ควายฟัง หมายถึง สั่งสอนแนะนำคนที่ไม่สนใจ มักไม่ได้ผล ขี่ช้าง เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างทำเลียนแบบคนใหญ่คนโตหรือคนมั่งมีทั้งที่ตนไม่มีกำลัง